Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน เป็นคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมา เมืองหญิงกล้า หมายถึงท้าวสุรนารี หรือย่าโม วีรสตรีผู้มีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ได้ยกทัพเข้ายึดเมืองโคราช ได้กวาดต้อนชาวเมืองนครราชสีมาไปเป็นเชลยศึก โดยมีเพียรามพิชัยเป็นหัวหน้าครอบคลุม พร้อมด้วยกำลังคนประมาณ สองพัน คน ออกเดินทางมุ่งสู่เวียงจันทน์ โดยผ่านเมืองพิมาย เมื่อเดินทางถึงทุ่งสำริด ได้หยุดพักแรมที่นั่น เหล่าทหารเวียงจันทน์ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากเชลยชาวนครราชสีมา ต่างก็มึนเมา ตกอยู่ในความประมาท ขาดความระมัดระวัง ชาวนครราชสีมา ระดมยื้อแย่งอาวุธ ฆ่าทหารเวียงจันทน์ได้อย่างง่ายดาย และมีชัยชนะณทุ่งสำริด วีรกรรมอันห้าวหาญเด็ดเดี่ยวของคุณหญิงโม ทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาคุณหญิงโม เป็นท้าวสุรนารี ส่วนนางสาวบุญเหลือ ได้ประกอบวีรกรรมอย่างกล้าหาญที่สุด ได้สละชีพเพื่อชาติอย่างมีเกียรติยิ่งที่ทุ่งสำริด จึงเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การได้รับการยกย่องสรรเสริญ เพลงโคราช
โอโอมเอ๋ย วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องเก่าโบราณ วีรกรรมกล่าวขาน ทุ่งสำริดยิ่งใหญ่ ประกาศสดุดีผู้กล้าหาญเป็นตำนานให้เกริกไกร ธรรมเนียมจิเล่นเต้นรำไหว้ครูต้องทำก่อนนา สาธุสาธุพระรัตนา ทั้งครูพักลักมาพาแจ่มใส ไหว้ครูเสร็จพร้อมนา จิเจรจาต่อไป ชัยยา ชัยยะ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 ชัยยา ชัยยะ ชัยยะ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 ชัยยา
เพลงโกรกลากไม้
ชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ อนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทน์ข้ามโขงมานั้นกล้าหาญชาญชัยข้ามโขงมานั้นกล้าหาญชาญชัยชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ มายึดเมืองโคราชด้วยใจองอาจประกาศชิงชัยด้วยใจองอาจประกาศชิงชัยชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ พ่อเมืองไปขุขันสร้างความโศกสันจนรำไห้สร้างความโศกสันจนรำไห้ชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ เหลือยาโม เป็นแม่เมืองน้ำตานองเนืองและตกใจน้ำตานองเนืองและตกใจชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ วางแผนกับชาวบ้านบุญเหลือลูกหลานก็ร่วมใจบุญเหลือลูกหลานก็ร่วมใจชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ณที่ทุ่งสำริดลาวถูกพิชิตพ่ายแพ้ไทยลาวถูกพิชิตพ่ายแพ้ไทยชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ อนุสรณ์คุณความดีประจักษ์ศักดิ์ศรีกู้ชาติยิ่งใหญ่ประจักษ์ศักดิ์ศรีกู้ชาติยิ่งใหญ่ชาเจ้าเอ๋ยโกรกเอ๋ยลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้ลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้
เพลงชาเจ้าหงส์ดงลำไย
ชาชาเจ้าพญาหงส์เอ๋ยที่อ่อนร่อนลงในดงลำไยเอ๋ยที่จอนทะเลทะเลลงเอ๋ยชาเอ๋ยเจ้าพญา
หงเอ่ยดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
วันนี้วันนี้
เป็นวันที่สีสง่าวันนี้วันนี้เป็นวันที่สีสง่าสุขสันต์หรรษาต่างก็มาพร้อมใจ ดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
ร้องเพลงดงลำไย
วีรกรรมทุ่งสำริดร้องเพลงดงลำไยวีรกรรมทุ่งสำริดเพื่อร่วมรวมจิตถึงวีรชนไทยดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
อย่าโมอย่าเหลือ
และเราคนกล้าอย่าโมอย่าเหลือและเราคนกล้าไม่ห่วงชีวาไล่ล่าให้พ้นไป ดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
โคราชอยู่ได้ด้วยพระคุณของท่าน
โคราชอยู่ได้ด้วยพระคุณของท่านที่ช่วยอภิบาลให้อยู่รอดปลอดภัยดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
ขอเราผู้กล้าสู่ภพภูมิที่ดี
ขอเราผู้กล้าสู่ภพภูมิที่ดีสู่สุขาวดีมีสุขสืบไป ดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
ยกมือพนมก้มเกศา
ยกมือพนมก้มเกศา เมื่อถึงเวลาจะขั้นไหล ดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
ออกชื่อจะจากออกปากจะลา
ออกชื่อจะจากออกปากจะลาดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย
เอาใจล่องริว ริววับ เหมือนคนที่จับเอาไป ถ้าแผ่นดินมีลม เอ่ยลงไปดอกลบนา ถ้าแผ่นดินมีลม เอ่ยลงไปดอกลบนา แล้วจิกลับมา เร็วไว ดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไย ขออำลาไป ด้วยเพลงดงลำไย เอ่ย